สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Ortho2minutes by Dr. Top นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Facial Aesthetic Profile กัน ทุกวันนี้เนี่ยจัดฟันแล้วเนี่ยสวยหรือหล่อ ขึ้นอยู่กับโปรไฟล์เป็นสำคัญเลยนะครับคำถามส่วนมากของคนที่เดินเข้ามาถามหมอจัดฟันก็คือ คุณหมอครับ จัดฟันแล้วเนี่ยผมจะหล่อขึ้นไหมหรือจัดฟันแล้วหนูจะสวยขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือคำถามที่หมอจัดฟันทุกคนในปัจจุบันมักจะโดนถาม สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นคำตอบซึ่งเราต้องดูจากโปรไฟล์ของคนไข้เป็นหลักด้วยนะ ว่าเขาเนี่ยมีโปรไฟล์เป็นยังไง สวยอยู่แล้วหล่ออยู่แล้ว หรือว่าเราทำให้เขาดีขึ้นได้นะครับ อะไรล่ะที่เราใช้ดูว่าคนไข้จะหล่อหรือสวยนะครับ นั่นก็คือเราดูที่ soft tissue plane หรือ line ของคนไข้แค่นั้นเอง ในปัจจุบันมันมี soft tissue แล้วก็ reference plane หรือ line หลายตำแหน่งหลายค่าที่เราใช้ในการดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น E line S line หรือ B line หรือแม้กระทั่ง H line ก็แล้วแต่ แต่ละตัวเราก็จะให้ความสำคัญแล้วก็ตำแหน่งในการดูที่ไม่เหมือนกัน วันนี้ Ortho2minutes ขอนำเสนอในเรื่องของ E line ก่อนละกันนะครับ ทุกคนจะได้ทำความรู้จักกับ E line กัน E line หรือ Aesthetic Line ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือลายแห่งความสวยงามนะครับ ลายนี้เนี่ยถูกใช้โดยดรลิเกตนะครับ วัดจากไหนล่ะ มันวัดจากความสัมพันธ์บริเวณของปลายจมูกของคนไข้ไปถึง soft tissue pogonion นั่นเองนะครับ โดยปกติเลยเนี่ยค่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยคนไข้ที่รูปหน้าที่ดูดี ก็มักจะมีความสัมพันธ์โดยที่ upper lip ของคนไข้เนี่ยอยู่ใต้ต่อเส้นนี้ประมาณ 2-3 มิลลิเมตรหรือ lower lip ของคนไข้อยู่ใต้ต่อเส้นนี้ประมาณ 1-2 มิลลิเมตร คนไข้คนไหนที่มีรูปลักษณ์ aesthetic line แบบนี้เนี่ยเราก็มักจะพบว่ารูปหน้ามักจะได้รูปทั้งด้านตรงแล้วก็ด้านข้างนะครับเราเรียกว่าหล่อหรือสวยกันเลยละทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้เดินเข้ามาแล้ว E-line สวยอยู่แล้ว เราก็ควรที่จะต้องเก็บ E-line ที่สวยๆนี้เอาไว้ให้เขา แต่ในขณะเดียวกันถ้า E-line เขาแย่ลง อาจจะเกิดการยื่นของฟันแล้วทำให้ริมฝีปากล่างดันโผล่พ้น E-line นี้ออกมา หมอจัดฟันก็มีหน้าที่ในการจะแก้ในการถอนฟันเพื่อดึงให้ lower lip ของคนไข้กลับเข้าไปในตำแหน่งที่สวยงามเมื่อเทียบกับ E-line นะครับ อย่าลืมหมอจัดฟันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้คนไข้มีรูปหน้าที่ดีหรือไม่ดีได้ ดีอยู่แล้วก็อย่าไปทำของเขาเสีย แต่ถ้าเขาไม่ดีอยู่ก็ช่วยเขาปรับปรุง เราก็จะ happy ทั้งหมอแล้วก็ทั้งคนไข้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ